ฮะ เออ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ชาวยูทูบครับ วันนี้เราก็อยู่กับ <laughs> ไม่ไม่ไม่ แรง <laughs> พระจังก็หาอาจารย์เอ้ยบันนอกอีหลีว่ะ
ดึงดังไงดึงดังเออ
ซอกเก้า โอ้บันนอกเขากุ้งอีหลีว่ะ
นี่ครับ มารถแรงครับ
โอ้นี่หัวสูง เรามาดูเครื่อง ดูของเล่นใหม่ครับให้เจ้าโปรเฟีย เอ้ยยาวยกหัวเลยดีไหมเนี่ย นี่เป็นหัวสูงครับหัวตัวเดียวกันกับเสี่ยเบียร์เลยหัวตัวท็อป เป็นหัวสูงนะ หรือเราจะเอายกหัวเลย ตำหนิกันชน แต่ตัวนี้ไม่ใช่หัวยื่นนะ มันโบแมนหัวยื่น
เอาทั้งลำเลยบ่
ยกลำเลย
แต่ว่าหัวสูงว่ะ
เออ
ตรงเลยหัวสูง
ยานอยู่ ฮะ นี่นะผมอยากได้แบบนั่งกระซีมาแบบนี้นะครับ เวลามาหาของมันจะได้หาง่ายๆ ติดคัสซีมา ยี่สิบสาม ซี
เดี๋ยวนี้ไปดูมาดูหัวเป็นหัวสูงรุ่นของ ตัวนี้ที่ที่ผมเอาไปครับ
อืม
เป็นของหัวลาก
เครื่องก็ยังสวยอยู่ครับแป๊บปุ๊บก็ยังดูดีนะแต่รถมันยังไม่ได้ล้างนะ เครื่องไม่ได้ล้างอย่างนี้ดูง่ายครับจะรั่วซึมตรงไหนก็รู้เลย
สวย
โอ้ยอีกแล้วสวยอีกแล้ว
รถสายสายไฟนะสวย
มา มาด้านกรอบ ดูครับ นี่ต้องอาศัยลูกขู่นะครับเพราะว่าเมื่อคืนเรา เอ่อผมกำความลับไว้หลายอย่างครับเมื่อคืนเนี่ย ต้องไม่งั้นไม่ทุ่มเทมาอย่างนี้ครับเพราะ <laughs> มันมีข้อเล็กเปลี่ยนครับมีข้อเล็กเปลี่ยน
นั่นบ่ ดูให้กัน เดี๋ยวเราดู
อืม
ไปมาเลยไปมาเลยมาเลย
รถป๊อป ไปไปไป
เอาสตาร์ทเครื่องไง
<laughs> ระบบขับสองคนมาเดี๋ยวนี้ตาย ยัดยัดกดอย่าเอวะ
ฟังเสียงเขาเลยที่
เฮ้ยมันลั่นละ เบาได้เบาเบาเบา
แล้ว
ชุดแหนบ
เปลี่ยนเลยครับตอนนี้
โอ้นี่ ขอบแคบวะอาจารย์ขอบแคบวะ ขอบแคบปูเฟี้ยงเอ้ยเบาเบาได้เบาเบา
ยกดักยกดัก
ฮะ
ยกดัก
โอ้ อยากกูเถอะเนาะ
จอดแล้วครับ ไอ้มอไซค์เมื่อกี้ ไอ้เนี่ย
แต่ตัวนี้หัวต่ำเนาะ
เอ้ยมาจับ
แต่กันชนงามดีวะคันนี้วะ
อืม
กันชนงามแฮงวะ
เอา เครื่อง แดงโจโจเลย
ตัวนี้เท่าใดนี่ลูกพี่ ฮะ
เออยังมีซึมทุกอันปกติ
ต้องมาทำลูกพี่แล้ว
ต้องทำ
อ๋อ
เสียแบง
โอ้โจะเลยคันนี้
อันนี้สวยไง คือว่า ได้
แต่ว่าข้อคัสซีฮิโน่เป็นจังซี่เลยเนาะ
ได้สิ
เป็นสุคันนะโหลด
ตัวขั้น
อืม
ถ้ามันถ้ามันฟูเขาก็ตัดแยกมา
เอาตัวนี้แหละ
เออ ด้านล่างก็จะประมาณนี้เลย มีขานี่พร้อมกัน มีกระปุกพร้อม
เอาเดี๋ยวเขาก็ยกหัวออกมันเนาะ
อืมแต่ก็บ่ฮู้ว่าเขาสิแยกเสร็จมา
อืม
มันมีแยกเสร็จมันก็ดีแล้ว แต่มันหายาก เพราะว่าที่จริงกันซี่มันต้องไปกับหัวเด้ แม่นบ่ล่ะ
อือฮึ
เพราะขาปุกขาหยังมันอยู่กับหัว ว่าแต่เราได้แท่นนี้เอาเอาเลย แท่นเนาะ
โอ้แทนจับตัวนี้
แม่นบ่ล่ะ
นี่แทนประคองตัวนี้
เราก็ แม่น
แทนประคองไต
ฉันบ่ได้ แปลงมันบ่งามเดะ
อืม
อืม
เครื่องนี่งามอยู่
ก็ ตอนนี้หายังไม่ได้ครับเพราะว่า
มี
เราต้องการแท่นมันด้วยครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจะแยกไหม เดี๋ยวต้องรอชม เราต้องไปถามอยู่
โอ้แป๊บแป๊บยังเงาเงาอยู่เลย
ญี่ปุ่นกันเนาะ
แม่ครับแม่
ไอ้ขอบขอบแคปโปเฟียเขาแยกบ่เนาะ
อะไรครับ
ในหัวไหมขอบแคปโปเฟียไหม
ขอบแคป
อ่าเรทขอบแคปมันเนี่ย
โอ้
ยากบ่
ต้องไปถามเพิ่นเบิ่งถามถามน้องชายเราน่ะ
<laughs> บ่
ไป ไปพุ่นละ เออ
เฮ้ย
กอดัก
เราเอารถไปจอดแล้วก็ไปซื้อเสียแบงค์มัน
ครับครับเดี๋ยวเราไปจอด
ก็ ก็
โอ้เอา
สวยๆครับสภาพ เงา
อีสิบสาม
ตัวเห็นรถเขายังสิบสองหรอ
หึ
ตัวเห็นรถเขายังยังอยู่
บ่ เป็นหยัง
ว่าท่านเห็นได้เชื่อเลยเนาะ
เห็นผ่านๆซื่อ
เห็นแต่ในรูปบ่
แม่นบ่ เห็นยามใดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน บ่นะบ่ทันบ่ทัน
ว่าท่านเห็นนะ อืม อยากได้เครื่องตัวนี้ครับเพราะว่าเครื่องมันสวยอยู่ ก็ สภาพมันยังสดอยู่ เดี๋ยว
ตาใสบ่ ตาใสบ่
ตาฟ้าเหลืองครับตอนนี้
อ๋อ
ไปเดี๋ยวพาไปถามราคาดูครับ เอาติดเครื่องติดเครื่องนุกติดเครื่องหน่อย
<laughs> ผักทำไง แหมเครื่องพิษสตาร์ทติดง่าย
ติดง่ายเลยก่อน
อ่ะไป
ต่อครับต่อ
<laughs> นี่เบิ้งเบิ้งหัวโปรเฟียหัวนี่ก่อน
ไหน
หัวแรกนะหัวหนาดีแม็กนะ เอ้ยนี่
โอ้นี่ครับ เสียแตดเต้ยเสียเต้ยอยากได้ตัวนี้ อยากได้เข้าก่อน เบิ้ง
เอเจ็ดอีกก็เอเจ็ดเถอะ หัวม่วงพร้อม นี่แหละคอยก็เสียสีนี่เด้ เอฟ ซี ว่าไงถ้าผมทำสีม่วงแบบนี้ เขาก็เสียสีม่วงแบบนี้เลยแหละ
สวยสวย
มีแต่ว่า ผู้ถามว่ามืดมันมืดโพดว่าซั่น
เยอะครับเออ เยอะผมก็ไม่รู้จะรีวิวไหนดีมันหลายคนเลย
มันหลายหลายก็รีวิวบ่ถึกเนาะ
ฮะ
หลายหลายก็รีวิวบ่ถึกวะ
อยากได้อะไรแต่งครับ หน้าตาผมอยากได้
โอ้มันยิงดีเวทใส่เลยตัวนี้
ไป
เบิดซิดถอดเลย
หาเครื่องกันเครื่องก็ได้
ไป
ที่น้ำเลยเนาะ
เอาหัวห่อไปว่างรถเจ้าเลย เอาหัวห่อไปว่างรถเจ้า อ่า เอาหน้าแมง เสียง
เสียงอะไรวะ
ฮะ
ตรงนี้ป่ะ
ตรงนี้
จาก
นี่หัวสูงกันนี่งามเลยเนี่ย
สูงเข้าไป
นี่นี่ พี เอส เค หอดหมองแล้วครับ
ดึงดัง
โอ้ยเหยียบกันแล้วจาน
เออ
ไป ไป เราจะต้องไปคุยราคาครับ กับทางเจ้าของ
เดี๋ยว
ยังไง
ทางเสี่ยเต้ยคุยราคา ไม่รู้ว่าเขาจะลดให้เราไหม หรือเขาจะชอบไหมต้องมาลุ้นครับเพราะว่าหายากมากเลย ไอ้เครื่องตัวเปล่าเนี่ยมันมีนะครับแต่ เราไปวางมันทำยากครับเพราะว่าเครื่องเปล่า มันไม่นั่งบิ๊กซีเนาะ
นี่ครับ ฟังกำลังโม้อยู่ครับ
แท่นคงแท่นเครื่องก็ไม่มีครับ เราจะทำงานลำบากครับ ต้องพกมา
ไป เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ